อัดแล้วอัดแล้ว
เออ
นั่นแหละ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม
โอเค นั่นก็คือพี่ผมเองครับ นั่นแหละ <laughs> ทำเปิด
เอ๊ะ อี
อีก
อีอ้าว
อ้าว ตัวแตก ตายคู่ ผมเป็นน้ำหลาม
วันนี้เราจะมาเล่น map iCastle
ไม่สิ ต้องเรียกว่าด่านไอคัสเซิล
นั่นแหละมันก็เหมือนกัน
โอเคครับ
<laughs>
ผมเหมือนเห็นอะไรผิด
ฮีโร่ไม่เห็นอะไรแล้ว
ผิดปกติ ผิดปกติ โอเค <laughs> ไทเลอร์ฮะพี่เดินผ่านอะ
ผมคือ stalker
แน่จริงก็มาดิ stalker
Stalker
สตอก
โอ้บัตเตอร์
การเป็น stalker มันไม่ดีนะคะทุกคนนะ
ตื้อตื้อตื้ออะอะอะชักมีดไม่ได้ เอา
เหือ ทุกคนการเป็น stalker ไม่ดีนะคะทุกคนนะฮะอย่าเป็น stalker เลย ในที่อื่นก็ห้ามทำนะคะทุกคนนะ ใน Roblox ก็เหมือนกัน ถ้าทำนะผมบอกเลย คุณโดนแบนรหัสอ่ะ
พี่เห็นฮีโร่แล้วนะ
เห็นแล้วเหมือนกัน
ผมเป็น stalker
ลงมาสิ ก่อนที่ฉันจะ report เจ้าว่าเป็นว่าข้อหา stalker
คุณไม่เห็นผม คุณไม่เห็นใครทั้งนั้น
ผมเห็น
ชักมีดไม่ได้ทำไมมีดไม่โชว์ skin นะอ๋อถูกแล้ว
อือ ตัวแตก
ตายคู่
ตายคู่แล้วทำไมมันต้องตายแบบท่าหนาวเย็นด้วยเนี่ยของเขาเนี่ย
ไม่รู้ ถ้าเกิดที่เดิมหนูจะกระโดดแบบน้องวอนยอง นี่เกิดที่เดิมด้วย
เขาเกิดที่เดิมเหมือนกัน แน่จริงก็มาสิ
เราจะกระโดดแบบน้องวอนยอง กระโดดแล้วก็เต้น
อะฮะ
ฮีโร่อย่าเพิ่งฆ่าพี่นะ พี่จะกระโดดแบบน้องวอนยอง แล้วก็จะเต้น
วนยองยังไงวะ
เมเดเกเอชาเนโกราบีบีสเตฮ่าฮ่า
ไม่รอละ <laughs> ไม่รอ ไม่ตรงไม่เต้นอะไรทั้งนั้นฆ่าก่อนเนี่ยแหละ
เอาเกิดที่เดิมอีกแล้ว
อ้าว จริงเหรอ
เออ
วียวียโฟดิยอชีปตปานาฮังกูยังเท่า
ถ้าตายแต่ละคนทุลักทุเลมาก
ไม่พี่เอาเชื่อปะพี่เอาตายท่ากางเกงช้าง เมื่อกี้พี่เอาตายท่ากางเกงช้าง
เกิดที่เดิมอีกแล้วแม่
ฮะ นั่นไง
เนเรเกเอฉันเนกูดบิ๊กบิ๊กสเตวับฮ่า
<laughs> ทำไมกูกลายเป็นซากแบบนั้นเนี่ยทำไมมันกลายเป็นซากเหมือนตอนกินกิมเมคเชคเลย
เนเรเกเอ ฮีโร่อยู่ไหน ฮีโร่ต้องเห็นพี่กระโดดแบบน้องวันเดียว
อืม
เนเรเก เดี๋ยว
ฮะ
เนเดเกเอชันในกูดบีบีสเตวะพา
เอากินเมเชคไปกินเอากินเมเชคอะเฮือ กู ตายอีกแล้วอ่ะโอ้ บาบาโบย
คุณไม่เห็นผม เฮ้ยมันใช้ปืน
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
มันใช้ปืนแล้ว
โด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 
คุณไม่เห็นผมอีกต่อไป
เห็นกูเห็นแล้ว
คุณไม่เห็น
เห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่เห็น ไม่เห็น
เอตุ๊กตาหิมะตัวนี้น่าสงสัยนะเข้าไปฆ่ามันดีกว่า
ค่ะ
อ่ะเอาซากใครวะเนี่ยไม่รู้อ่ะหนีละ
เราจะเกาะหิน ร้องขอชีวิต นี่นะคะนักเรียนเทคนิคเกาะหินร้องขอชีวิต อะ
ยังไง
เนริเกเอชัมเมกูโดบิกบิกสเตวะพาสเต รี ฟาวา
Power Puff Gay เจอพลังแห่ง Power Puff Gay
ฮีโร่บูลลี่เคส iPad พี่ปะเนี่ยเคส iPad พี่เป็นเคส
<laughs>
Powerpuff Girl
จริงเหรอ
เออ
ไม่มันในห้องก็มันมีคนตั้งชื่อกลุ่มรวมทุกคนในห้องอะว่า Power Puff Gay จริงๆนะเว้ย
เหรอ
เออ เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เขาจำได้เขาเคยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เขาเคยฆ่าพี่แอลแล้วพี่แอลตายท่ากางเกงช้าง
พี่ เออ
I want to be the world ทำไมมันต้องตายท่านี้ตลอดเลยกู เอ้าเกิดที่เดิม
อืมนี่
จูเหม่งมีอะไรจูเหม่งมีอะไร
ย่ำกระหม่อม
บางคนแซวว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
จูเหม่งมีไอ อวัยวะเพศอะนั่นแหละโดนแซวเยอะมาก <laughs> ไปเห็น เพียบอกจูเหม่งฉันไม่นะ
ย่ำกระหม่อม
ทำไม
ย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อม
พี่แอลได้คิวเขาตลอดเลยเนี่ยทำไมเขาไม่ได้คิวพี่แอลบ้างวะ
ไม่รู้เพราะว่าผมพูดย่ำกระหม่อม
ชอบยากโกหม่อมนักเหรอ
ย่ำกระหม่อม
เออ เอิม เอิม เอิม
เห็นไหมย่ำกระหม่อมคือคำวิเศษ ย่ำกระหม่อม
<laughs> ตายกับอากาศไอ้ เอาพลังแห่ง power ครับ power ครับเก็บไป
ฮีโร่อยู่ไหนอะ
ไม่บอก เดี๋ยวเห็นเองเงียบ
อ๋อเห็นละ ย่ำกระหม่อม
เปลี่ยนพลังให้เป็นความแค้นเอา
เฮ้ย เฮ้ยฆ่าได้ไงอะ
Fuck Game of the Year
เห็นไหมพี่บอกเลยคำว่าย่ำกระหม่อมคือคำวิเศษ
แน่นะ
ขนาดพี่กดฆ่าฮีโร่ใช่ไหมพี่กดฆ่าไม่โดนอ่ะมันยังกดฆ่าให้เป็นไงล่ะ
Free the Facility คือ the win โอเค
ฮีโร่ลองพูดย่ำกระหม่อมดิ
ไม่เอาอะ
แล้วดูว่าฮีโร่จะฆ่าพี่ได้ไหม
ลองดู
หรือว่าเราใช้ได้อยู่คนเดียว
ยากก็บอก
ย่ำกระหม่อม
เอิม เอา fuck game of the year
เราจะไม่พูดย่ำกระหม่อมแล้วเราจะพูดว่ากิเมเชค
เอากิเมเชคไปเอากิเมเชคไปกิน
กิเมเชค กิเมเชคคือคำอาถรรพ์ของเรา
<laughs> ไม่พี่เชื่อว่ากิเมเชคมันเป็นพลังของเขา
หรอ
เออ กิเมเชค
ย่ำกระหม่อม
กิเมเชค
อ้าว
เป็นไงล่ะ
กิเมเชค
กิเมเชคอย่างตึง
อย่างนี้ได้ไหมเอ๊ะฉันได้กูดบิ๊กบิ๊กสเตทค่ะ
กิเมเชค กิเมเชคช่วยได้
ย่ำกระหม่อมช่วยได้
เออสำหรับเขาอะกิเมเชคได้
นี่นะครับยาสีฟันตาใหม่
เอิม
ตาย่ำกระหม่อม
กิเมเชค
บักอะ respawn ใหม่ไม่ได้หรือว่าเราเน็ตไม่ดี
อ้าว พี่เขาฆ่าพี่เอาไปรอบนึงแล้วพี่ก็ตัวแตกกันเป็นเลโก้เลยอะ
เออ สงสัยเน็ตไม่ดี
เปลี่ยนเน็ตเถอะ
เนี่ยเน็ตบักอีกแล้ว
เออเปลี่ยนเน็ตเถอะ
Is bad Wi-Fi
ไม่ดินี่มัน fucking Wi-Fi of the year
เนเดเก ฉันในกูดูบิ๊กบิ๊กสเตทว่าภาพสเตรีโต
พี่เอลอยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอ ผมไม่เจอใครทั้งสิ้น
สนุกไหม
สนุกมากอะ แบบไม่ได้ประชดเลยอะ LD ปะกิดา
ย่ำกระหม่อม อ้าว
ไม่สิเขายังไม่ได้พูดกิมมิคเช็คเลย
เนเดเกเอ๊ะฉันไม่กูดูบี
ไปซ่อนตรงนั้นแม่งก็ไม่เดียน กิมมิคเช็คอ่ะ
พูดอะไรตรงนั้น
เขาไม่เห็นพี่แอลเลยอะ อ๋อเจอละ หยุดเล่นเถอะ
หยุด หยุด
ฮะ เลิก
เยี่ยมกระบอก
ไม่โดนเว้ย ออกมาเจอกันตรงๆดีกว่า กิเมเช็ค
ตกบันไดเป็นสไลเดอร์
นั่นไงเจอละ
Now you're trying to pull up to my curve, I think you really gotta go.
กาล
Just go.
กูกาลิกู
Go. Just go. พูดไม่โดน
หาเห็นละ กิเมเช็ค
เยี่ยมกระหม่อม
กิเมเช็ค
อยากได้คิวอ่ะ อยากได้คิว เกมนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไป
เราจะฟ้องพระเจ้าว่าเกมนิสัยไม่ดี
ว่า ฮ่า
เออเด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 
ก่อนหน้านี้เองก็ได้ฟรีคิวไป4 คิวเนี่ยตอนที่ฉันไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
เออใช่
จำได้เปล่า
จำได้
กิเมเช็คกิเมเช็ค
ตายคู่ ตายท่าบัลเล่ต์ท่ายากที่สุดด้วยประเด็น
อืม
เนเดเดเอ
กิเมเช็ค เออ
ชัมเมกูโรบิก
กิเมเช็คแล้วทำไมมันต้องไหลไปแบบนั้นด้วยไม่เข้าใจ
Big big state for power so 34 wow
เจอละ เจอเป้าหมาย target lock
That's my love ฉันในอูแฟนตาซี
กิเมเช็คเอาไม่โดน
We are my ฉันในกูแฟนตาซี
กิเมเช็ค กิเมเช็ค ของเขาเหมือนกำลังนั่งดูดาวอะ จริงไหม
เกิดที่เดิมอีกแล้ว
เออ กิเมเช็ค
เนเดเด เอฉันในกูดูบิ๊กบิ๊กสเตทว่าพาวสเตทฟ้า
เกิดหน้าปราสาท
That's my love ฉันในกู dreams come true the away
กิเมเช็ค
ฉันในกู deja vu I'm like เอฉันในกูดูบิ๊กบิ๊กสเตทว่าพาวสเตทฟ้า
หยุดร้องเถอะมันเพี้ยน โคตรเพี้ยนเลย
อืม
กิเมเช็ค
เน็ตไม่ดี
เย่
อุ้ยหูฟังจะหลุด oh no
Oh no
oh no
oh no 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 no
เยี่ยมกระหม่อม
อะไม่เห็นอะไม่เห็นเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็นแม่งอยู่ดีๆแม่งพุ่งออกมา
เยี่ยมกระหม่อม
กิเมเช็ค
เราลองพูดพร้อมกันดีไหมดูว่าใครจะตาย
คืออะไร
ไม่ก็ตายพร้อมกันอะเอาจริง
คือ
พูดคำวิเศษของเราพร้อมกันอะดูนี่ใครจะตาย
ได้ อยู่ไหน
ด้านบนเหรอแป๊บ
เอามา กิมเมกเช็ค
อยากจะบอก ตายคู่
กิมเมกเช็ค กิมเมก
เราภาคเซียนกันอีกแล้ว วันยอง
วันยอง
ยังกระมอม
กิมเมกเช็ค
อะ
อีอี
ร่างกายแตกเป็นเสียง
<laughs> เพราะกินกิมเมกเช็คมากเกินไปไงล่ะ
อยู่ไหนอะ
ไม่บอกเห็นยัง
ไม่เห็น
อ่ะ ก็อยู่บนปราสาทไม่เห็นหรอ เห็นยัง
เห็นละ
เอิ่มยังไงต่อวะ
กระโดดลงมาสิรออะไรล่ะ
กิมเมกเช็ค
อ้าว
เอาจริงเขาพูดกิมเมสอย่างเดียวก็ได้นะเอาจริงอะกิมเมส
ยังกระหม่อม
กิมเมสกิมเมกอัก กิมเมกช่วยกูด้วยใครก็ได้จับวิญญาณกู ไปหาท่านวิญญาณของกิมเมกหน่อย จะปลุกพลังตัวเองแล้วเนี่ย
โอปันก้านักสาย
กิมเมกเช็ค ท่านกิมเมกช่วยผมด้วยผมอยากไปหาท่าน เลยไปกูก็คัน
โอปันก้านักสาย
อ๋อฟลิวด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 ิวอ๋อกำลังมิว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 
โอ้ยบอซิมซื้อซิมสีซิมไอ้ปืนตันด้วยเว้ย
พอเหอะ
ตรงไหนนะ
ไม่บอก สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
เจอแล้ว สวัสดีครับผมจากแมคโครอยากจะโดนอยากโดนแทงอยากรู้อยากเพลงนะบุญ
ฮะ หยุดก่อนนะ หยุดก่อนนะหยุดก่อนนะพี่พูดว่าแจ็คแบ็คโคอ่ะ
ใช่บอมแจ็คแมคโคร หายหนูจะเป็นสไปอ้าวเป็นสไปเดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งผมจะเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อะ เอ๊ะ จะตก
วอนยอง
นู่น
วอนยอง
คาบเชือกใส่ถุงเหรอ คาบเชือกมาแล้วก็ยัง
ทำได้ไงวะ
คาบใส่ถุงเลยเชือกใส่ถุงให้แม่เร็ว
กิกะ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 บักกี้บักกี้ Go back to the monkey ซะ จงกลับไปเป็น monkey
โอปันกา นัสไตล์
Return to the monkey โถ Return the monkey ใช้ไม่ได้ผลแล้ววะ กันแมน
ฮีโร่คือกันแมน กันแมน save me อ่ะฮีโร่ไปยิงอะไรน้ำแข็ง อ่ะ
เซตหยอดซื้อต่อหยอกเล่นหยอกเล่น
เออ
ยิงโดนได้ไงเมื่อกี้
เออ เฟลเกตเกตเกตไอเกต
ฮะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันขี้แตก
ไปเป็นสไปเดอร์แมนต่อดีกว่า
อ้าวไปเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ ได้เวลายิงสไปเดอร์แมน
อย่ายิงสไปเดอร์แมน อย่าทำลายสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนต้องปกป้องคุณ
เจ๊ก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 
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนต้องฆ่าคนร้ายไม่ใช่คนร้ายมาฆ่าสไปเดอร์แมน
สไลด์ไม่ได้วะน่าศพ
ไปเป็นสไปเดอร์แมนกัน
เกือบพบกันอีกแล้ว เหมือนจะเห็นเปล่า
อีโร่ได้ปืนอีกแล้วเหรอ
เออ ชอบเล่น เวลาเวกูไปหมด
ฮีโร่อยู่ไหนวะระแวงมากเลยอะ
มึงไม่เห็นจริงดิไม่เนียนเลย
ผมระแวงอ๋อ <laughs> เห็นละ
มันไม่เนียนอะเห็นไหม เดี๋ยววิวกัน
อะ
กันเมน
ไม่ลงไปละจะไปเป็นสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
ทำไมอะระแวง
ข้ามสไปเดอร์ โอ๊ยโค
จะลองไปกระโดดอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งฟัง อย่ายิงจะลอง
อ่ะ
<sighs> คุณจะฆ่าสไปเดอร์แมนอีกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้หยุดก่อนสายเกินไป
ไม่ จะฆ่าสไปเดอร์แมนเป้าหมายหลักก็คือสไปเดอร์แมน
<laughs> หรือจะเป็น ผมจะเป็นสไปเดอร์แมน
เป้าหมายหลัก
อ้ามไม่ถึง
ก็คือสไปเดอร์แมนตอนนี้ target lock ไว้ที่สไปเดอร์แมน มันกำลังขึ้นมาใช่ไหม ซัสซี่โมกัส ช่วยกูด้วย อ่ะ
โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงแปลกๆนะเสียงแปลกๆนะเมื่อกี้อย่าเข้ามาใกล้กู
เห็นพี่ยัง
ยังเลย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์
อีกแล้วโว้ ยิงสไปเดอร์แมน <laughs> แต่เวลากำจัดสไปเดอร์แมนอีกรอบ ก็มาดิก็มาสิครับ บิยะ ทำไมมาสไลด์ กากุลาผู้นี้อยากฆ่าสไปเดอร์แมนมากเพราะมาแย่งอาชีพเขา เพียมาแย่ง
ตัวกุระ
กากุระ
อยู่ได้ป้าผมจะเป็นสไปเดอร์แมนโชว์
<laughs> ไม่ให้เป็น <laughs>
จะเป็นสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวถ้าในชีวิตจริงตกขาหักมาไม่ช่วยนะ <laughs> กุ๊ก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 
อะ
เปอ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 เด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 
ไม่ยิงอ่ะ
รอมาใกล้ๆเลย ผักตกน้ำแข็งดินะน้องหลามอยากเล่นน้ำแข็ง <laughs> ภารกิจการฆ่าสไปเดอร์แมน mission fail mission fail
ผมเป็นมิตรกับคุณมิจฉาชีพเป็นไงล่ะ
<laughs> มิจฉาชีพ <laughs> พร้อมโอเคกูไม่โง่โอนให้ละแล้วกูออกเซิร์ฟ <laughs> ไม่มีคนจะไปเป็นสไปเดอร์แมนอีกแล้วอะ
ฮีโร่อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย
<laughs> ยังไง
ผมมาจากไหน
นึกว่าผีหลอกวะ
เออ
Shut up
เร็วๆรีบๆฆ่าจะเปลี่ยนนี่
<laughs> กูยิงไม่โดนสักทีนึงเนี่ย เอาแต่จูเนี่ยมันจะโดนไหม
อ๋อ
ฮะ
เจ็บจี๊ดตรงที่หัวใจ
เพราะว่า
เพราะว่าฆ่าเพื่อนตัวเอง
ไม่สิ ผมจะฆ่าคุณตะขัก
ไม่ได้สไปเดอร์แมนไม่อนุญาต
<laughs> แล้วสไปเดอร์แมนมันก็จะตายค่ะ
มันจะไม่ตาย
<laughs> ไม่อยากตายเหรออยากเจอกะ
ไม่อยากตายทำไม ชีวิตยังใช้ได้เยอะ
ไม่ชีวิตผมอะชีวิตคุณอะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ฮีโร่
ไม่ตอนแรกจะพูดคำว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
โอ้ยแต่แม่งไปเผลอพูด <laughs> ก่อเทปบอกเลยเทปเนี่ย โอเคครับเจอกัน EP 2 บาย
ค่ะ